สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า มื้อนี้ยายตาสิพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อที่แช่ไว้สามมื้อที่แล้วเนี่ย หน่อไม้ส้มที่ ที่แช่ไว้ สามมื้อแล้ว จักร้อยกิโลพุ่นล่ะที่เฮ็ด หลังจากที่แช่ไว้สามคืนค่ะมันก็สิอ่อนดี เปลี่ยนสีออกเป็นสีเหลืองจักหน่อย มาคั่นทีละฝาดละฝาด ใส่อีก งานไปก็ซีมเบิ่งน้ำแล้วว่าเฮาเพราะมันเป็นเนื้อนวล เค็มหลายก็ว่าแซ่บ อืม มันก็ส้ม มันส้มดีเนี่ยกินได้เลยเนี่ย โอ้ยนอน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  พอได้ทีแล้วมันก็ เอามาไว้กะละมังนี่ไว้ใส่ไหใส่หยังไว้ใส่ถังไว้เนี่ยเฮ็ดจั่งซี้ได้กินเป็นปี ใส่เกลือไปเกลือนี่เป็นเกลือ ทางบ้านเฮาทางอีสานมันสิแซ่บกว่าเกลือทะเลเม็ดใหญ่ๆเฮากะว่าถูกมันเม็ดใหญ่ๆมันสิบ่แซ่บ มือมือนี่สะอาดอยู่เด้มือได้ล้างดีแล้วมือ คัน คันถ้าใส่ถุงมันก็บ่ถนัดย้านมันบ่ไปสัมผัสเกลือเฮาบ่รู้จักว่ามัน เนื้อมันนวลไปนั่นนะ ส้มส้มแจงได้เลย พอเฮ็ดหน่อไม้แล้วยายตาก็มาเพาะหน่อไม้ต่อจ้ะเพาะหน่อไม้หน่อไม้กิมซุงที่ปลูกอยู่ เจ็ดแปดร้อยต้นนี่แหละ ก็เพาะไว้ตัวนี้ก็ได้เจ็ดแปดร้อยกระถางเจ็ดแปดร้อยต้นแล้ว ใครสนใจมาซื้อก็ซื้อจังมื้อนี้ก็มีคนเพิ่นเข้ามาซื้ออยู่ห้าสิบต้นขายอันต้นละสี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละ ต้นไผ่เนี่ยก็เพาะเอ่อก็เพาะไว้อันทิ้งไอ้เฮาก็ เนี่ยจ้ะมานั่งเพาะ แปดร้อยแปดเก้าร้อยต้นอยู่ดอกอยู่นี่ จ้ะเพาะเล่นไปเฮาตัด ตกเอ่อตัดตกแต่งกิ่งอยู่สวนใหญ่เนี่ยพอกิ่งงามๆสิเฮาก็ เอามาไว้ไว้ตะเพาะ อันสามปีที่แล้วนี่ยายตาไปบริจาคอยู่เชียงใหม่ วัดเอ่อเป็นโรงเรียนดอยโรงเรียนอยู่เทิงดอยแม่แจ่มเชียงใหม่ โรงเรียนกินนอนจ้ะไปถวายกับพวกพระอาจารย์หน่อใหญ่งามเพราะว่าดินเพิ่นดี เด็กน้อยก็ได้กินอาหารกันเฮ็ดอาหารกันอยู่โรงเรียนล่ะเพิ่นเป็นโรงเรียนกินนอนเนาะพวกเด็กน้อยยากจน โรงเรียนรวมเผ่าอำเภอแม่แจ่มจ้ะ สี่ห้าร้อยต้นคนไฟน้ำเพิ่นพระอาจารย์ที่เอ่อยายตานับถือเพิ่นนี่แหละเพาะไว้เรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ กิ่งใดงามก็เพาะ นี่แหละเป็นเฮ็ดมาเป็นงานอดิเรกไป ตัดหน่อแล้วมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ว่างก็ เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังสำหรับ ชีวิตประจำวันของยายตาเนาะค่ะ จ้ามากักจอยกันติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ยายตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ บ๊ายบาย